สองห้าแปด โอ้มึงซื้อซื้อมึงไม่โอน
สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะคะ วันนี้แอดมินนะคะก็ อ่านะคะมาจากสุรินทร์นะคะ ก็ตีรถนะคะมาที่ศรีสะเกษนะคะท่านผู้ชมคะอ่าไปธุระนะคะกับเพื่อนนะคะ ก็พาเพื่อนนะคะมากราบไหว้ขอพรหลวงปู่สวงนะคะ อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปอ่าไหว้นะคะ องค์หลวงปู่สวงนะคะ อ่าข้างในนะคะมณฑปด้วยกันนะคะ พร้อมๆกันเลยเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะก็ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน นะคะ ไปข้างในมณฑปนะคะ ท่านผู้ชม ไปกราบไหว้ขอพรนะคะ องค์หลวงปู่สวงได้นะคะ ค่ะตอนนี้เราก็จะเข้าไปข้างในนะคะ องค์หลวงปู่สวงนะคะ ก็อยู่ข้างในนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โหเสียงฟ้านะคะท่านผู้ชม ซูมเยอะนะคะภาพไหวไม่นิ่งนะคะ แอดมินนะคะเคยเคยเห็นนะคะ อ่ะเลขนะคะท่านผู้ชม ตรงหน้าหลวงปู่นะคะงวด แปดเจ็ด ค่ะท่านผู้ชมนะคะ แอดมินมาในวันนี้นะคะก็หลายคนหลายท่านนะคะที่นึกไม่ถึงนะคะแต่บางคนบางท่านนะคะ เอฟ ซี บางท่านนะคะที่เคยได้มาที่ วัดไพรพัฒนานะคะก็จะ ทราบนะคะว่า บ้านเลขที่ของวัดไพรพัฒนาคือเลขที่อะไรนะคะ ตัวเลขนะคะก็ตรงกันกับน้องอีมีเซนนะคะ น้องแอนฟิลนะคะน้องมีเซนนะคะเลขพลังจิตนะคะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะให้ท่านผู้ชมดูชัดๆเลยนะคะ ออยู่ที่ป้ายนะคะหน้าทางเข้าวัดนะคะ บังเอิญนะคะท่านผู้ชมนะคะที่น้องให้สองสองแปดห้า นะคะบ้านเลขที่วัดก็ สองห้าแปดนะคะก็ตัวเดียวกันแต่ว่าสลับตำแหน่ง แล้วก็สลับที่กันอยู่แค่นั้นเองนะคะ ฝนตกมาแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้วฝนตกนะคะ ที่วัดไพร ฝนลงเม็ดไอเดียนวิ่งไปก่อนเลยไปหลบตรงนั้น
ไอ้วิ่ง
<laughs>
วิ่งก่อนไม่ไหวเลยยาย
นู่นน่ะ ไม่ไหวบ่ <laughs> พาท่านผู้ชม
ไอ้วิ่งก่อนไม่ไหวแล้วค่ะยายเลย
อ๋อเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูบ้านเลขที่ นะคะของ ประตูทางเข้าวัดไพร
คือช้างที่ช้าง
นะคะ
ได้แล้วจ้า
สองห้าแปดหมู่สามนะคะ หมู่สามหมู่สิบตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ สามสาม
เปียกแล้ว
หนึ่งห้าศูนย์นะคะท่านผู้ชม นี่ ฝนตก นี่นะคะนี่ สองห้าแปด น้องแอนฟิวให้สอง แปดห้านะคะ บ้านเลขที่วัดไพรนะคะก็ตรงกับ เลขน้องแอนฟิว อ่าแอดมินยืนตากแดดเอาตากฝนเด้อนะคะ ตอนนี้เนาะ ส่งบ้านเลขที่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ นี่ สองห้าแปด สองแปดห้าตัวเดียวกันกับน้องแอนฟิวน้องมีเซนส์นะคะ ค่ะฝนตกนะคะ เราก็หลบฝนนะคะอยู่ ซุ้มประตูนะคะ
ไอ้นี่เนี่ยเราได้แล้วนะ
วันนี้พาเพื่อนมานะคะ ที่วัดไพร
จ้า เป็นการคือคือการเองเออไอ้
นะคะ วัดไพรพัฒนา
ใช้มันคือเป็นแบบโอนโอนเป็นจอ
ดูมืดนะคะมืดฟ้ามัวดินเลยนะคะ ติดฝนนะคะ ตอนนี้ไอรินเราติดฝนเด้อ
จ้า
ถ้าเราจะเดินไปก็ได้เนาะแต่ว่า น้องยังเด็ก
ไหน
ด้านบนนี้นะคะแอดมินก็ไม่เคยขึ้นไปสักทีนะคะนี่ เริ่มทำทำแล้วแต่ยังไม่เสร็จดีนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะแอดมินนะคะก็เคยมองเห็น นะคะ ตัวเลขนะคะที่ ตรงหน้าขององค์หลวงปู่สวงนะคะ ที่ท่านนะคะอยู่ใน โลงแก้วนะคะท่านผู้ชมเนาะท่านให้เห็นตัวเดียวนะคะแปด ช่วงนั้นนะคะ ออกจริงๆด้วยนะคะช่วงนั้นเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะ หลายงวดผ่านมาแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินนะคะก็ ขอกราบไหว้ขอพรองค์หลวงปู่สวงก่อนนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะแอดมินมาก็หลายรอบหลายปีแล้วนะคะนี่ มาวันนี้นะคะมองเห็นตรงรูปภาพ ที่ใส่กรอบเล็กๆนะคะท่านผู้ชมคะ เนี่ยมองเห็นเป็นขอไข่วันนี้แปลกนะคะนี่ มาทุกครั้งนะคะแต่มาวันนี้อ่าเห็นพอดีนะคะ เห็นไหมคะขอไข่ สามตัวนะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอมาเลยนะคะ ไม่ขอไข่ก็บอใบไม้นะคะท่านผู้ชมนะคะ แคปหน้าจอไว้เด้อนะคะ ค่ะเดี๋ยวแอดมินนะคะก็ขอลอดนะคะใต้สรีระของ หลวงปู่ก่อนนะคะท่านใดที่ไม่ได้มานะคะก็อธิษฐานขอพรนะคะแล้วก็ อ่า ขออะไรก็ได้นะคะท่านผู้ชมขอให้สำเร็จในหน้าที่การงานนะคะเนาะมีโชคมีลาภนะคะ อธิษฐานขอได้เด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ไม่ค่อยมีคนนะคะ วันนี้ไม่ค่อยมีคนเดี๋ยว ตอนนั้นเคยเห็นตรงหน้าของหลวงองค์หลวงปู่สวง เห็นไหมจ๊ะนั่นน่ะ มองเห็นเป็นเลขแปดงวดนั้นอะ ลูกหลานขออนุญาตปู่เด้อค่ะขออนุญาตถ่ายทำนะคะปู่ ตอนนั้นปู่ให้หนูเห็น เป็นเลขแปดนะคะตรงหน้านะคะ แต่วันนี้นะคะ ปู่ให้เห็นเลข เลขสองกับเลขเจ็ดนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้ตรงตาเด้อนะคะท่านผู้ชม เนี่ยมองไปเห็นมันเลขสอง แล้วก็เลขเจ็ดนะคะตัวเดียวกัน นะคะ ซูมเยอะไม่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม อ่ะแคปหน้าจอไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลอดตรงนี้นะคะ มาลอดวันนี้ไม่มีคนลอดได้สามรอบนะคะ ถ้าคนเยอะก็จะลอดได้แค่รอบเดียวนะคะ นะคะท่านผู้ชม หลวงปู่สวง นะคะก็มีผู้คนนะคะมา มาไหว้นะคะขอพรหลวงปู่นะคะ เดี๋ยวแอดมินขอลอดอีกเด้อนะคะสามรอบสามครั้งนะคะท่านผู้ชม ได้แล้วหนึ่งครั้งนะคะ นี่เราก็ลงมาจากมณฑปแล้วนะคะหลังจากที่ เข้าไปกราบไหว้ขอพรนะคะองค์หลวงปู่สวงนะคะอยู่ด้านในนะคะ อะพอลงมานะคะ มืดเลยเนาะฝนจะตกนะคะ ที่วัดไพร ไปดูปลาไหมลูกมา เอาวางไว้ลูกอืม เอาไปดูปลาดีกว่าเนาะ บริเวณวัด นะคะ นี่ มาดูปลาแล้วเนี่ยปลาเนี่ย ไปดูปลามาดูปลาเร็วเร็วโอ้โหปลาตัวใหญ่ๆ ปลาใหญ่มากเลย พี่แอนฟิลเขาบอกว่าปลา ปลาสีเหลืองเป็นปลาพระ
ราสีเหลืองหรือปลาปลา
<laughs>
ราสีขาวเหรอ
ปลาลายลาย คือปลาตำรวจว่าอย่างนั้น
<laughs>
เออแอนฟิลเขาพูดอย่างนี้
เน่เน่
อืม เวลาพาน้องมีเส้นน้องแอนฟิลมาเขาจะ
โอจิจ้าโอจิจ้าปลาด้วย
เห็น ปลาเหลืองก็บอกว่าปลาสี พระ อืม